เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน ป่านักเลง บทที่ 1 เสียงจ้ำพายดังจ๋อมๆถี่ยิบกลางลำน้ำ สองฟากคือต้นจากที่กิ่งใบโน้มลงมาดูคล้ายอุโมงค์ทำให้เวลาโพล้เพล้เช่นนี้ดูจะมืดค่ำลงไปถนัดใจ ไหนจะความวิเวกได้ถูกทำลายลงจากเสียงฝีพายกับเสียงคนบ่น นกเข้าแมวเกาะบนกิ่งไม้กระพือปีกเสียงดังผึบผับ ทำเอาคนข้างล่างผวา นกอะไรตัวใหญ่เป็นบ้าไหนจะตัวเงินตัวทองขนาดลำตัวน้องๆจระเข้ มันกระโจนลงจากฝั่งแหวกว่ายผ่านหน้าไป ไอ้หานนักเลงคนดังบ้านนา ฝีพายผู้กำลังรีบเร่งราวกับมีไฟมาลนก้น เนื้อตัวโทรมไปด้วยเหงื่อหายใจหอบแรงปานจะขาดใจแต่ก็หยุดไม่ได้ ด้วยเวลานี้เมียใกล้คลอดตั้งแต่ตอนเย็นท้องแรกเสียด้วย ยายสอยหมอตำแยในหมู่บ้านเพิ่งไปทำคลอดต่างหมู่บ้าน ผู้เป็นผัวทำอะไรไม่ถูกแล้วไม่รู้จะไปตามบ้านเหนือหรือบ้านใต้ดี โชคดีที่มีน้องสาวอยู่ด้วย ร้องบอกให้พี่ชายไปตามยายสอยที่บ้านใต้แกอาจจะนอนค้างที่นั่นให้เอาเรือไปรับตัวกลับมาอย่าไปบ้านเหนือจะหาไม่เจอ เวลานี้ไอ้หานไปได้ตัวยายสอยขึ้นเรือกลับมา มาได้ครึ่งทางแล้ว มีแต่ต้องออกแรงหนักกว่าจะพายกลับไปถึงบ้าน
โอ้ย เบาหน่อยไอ้หัน เรือโครงเครงสักขาดจะตกน้ำอยู่แล้ว บัดเดี๋ยวได้ลงไปนอนก้นห้วยไม่ทันไปทำคลอดให้เมียเองหรอก
ยายแก่ต้องโน้มตัวใช้สองมือเกาะเกี่ยวไว้แน่นเหมือนตุ๊กแก แกบ่นแข่งกับเสียงคนหนุ่มมาตลอดทาง โธ่ยาย เมียฉันเจ็บท้องจะเป็นจะตายเห็นใจหน่อย เนี่ยกว่าจะมาตามยายเจอเหงื่อท่วมยังไม่บ่นเลย ยายนั่งแทกเหงื่ออย่างเดียวไม่ได้ออกแรงอย่าบ่นให้มากเลยบัดเดี๋ยวจะไม่ทันการ
เออก็เข้าใจ คนจะได้เป็นพ่อคนครั้งแรกใจมันก็ร้อนอย่างกับไฟแบบนี้แหละ
หางตาของไอ้หานกระตุกบ่อยเหมือนบอกลางไม่ดี ได้แต่ใช้ท่อนแขนถูไปพร้อมกับเม็ดเหงื่อหัวใจมันร่ำร้องอยากเจอหน้าลูกจนไม่อาจคิดอะไรได้ ไม่ทันจอดเรือเกยท่าได้ยินเสียงกรีดร้องของละเมียดเมียรัก เสียงดังโหยหวนผิดปกติคล้ายหวาดกลัวกับพยันตรายต่อหน้ายังไงอย่างนั้น ท่ามกลางความมืดและเงียบเชียบของลำน้ำเหมือนรอสดับเหตุการณ์ร้ายที่กำลังเกิดขึ้น ไอ้หานไม่ทันขึ้นจากท่าพลันต้องสะดุ้งกับเสียงหนึ่ง เสียงนั้นแหลมเล็กกรีดความรู้สึก ฉุดคนทั้งสองให้ตกอยู่ในอาการตะลึง เสียงแม่ละเมียด
ร้องแบบนี้แม่เองถ้าจะอาการไม่ดีแล้วอ่ะ
ยายเร็วเข้า เมียของฉันจะไม่ไหวแล้ว หานจะเข้ามาอุ้มคนแก่ เพราะแกงุ่มง่ามเต็มที
ไม่ต้องไอ้ห่ากูเดินเองได้
เวลานั้นคนที่เพิ่งมาถึงยังไม่รู้อะไร คิดแต่เพียงแม่ละเมียดเจ็บท้องคลอด แต่เสียงของเธอหายไป มีแต่เสียงของน้องสาวของไอ้หานชื่อกลอยใจ ซึ่งอยู่เฝ้าพี่สะใภ้ ลงบันไดลงมาตะโกนโวกเวกโวยวายขอความช่วยเหลือ พอเห็นพี่ชายมาถึง เธอก็วิ่งมาด้วยน้ำหูน้ำตาไหล ช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่หาน เกิดเรื่องแล้ว อะไรหรือกลอยใจ มันเกิดอะไรขึ้น มันผีลากไส้ พูดได้แค่นั้นแล้ว กลอยใจก็ร้องไห้โฮเหมือนญาติเสีย เอ็งดูไม่ผิดนะเฮ้ย ไอ้หานไม่ทันถามจบประโยค ถึงกับยืนตาค้าง เพราะเห็นสิ่งนั้นบนบ้าน และมันไม่ใช่คนแน่ ผีกระสือ ไอ้หานสลัดความกลัวทิ้ง ด้วยเลือดมันแรง ปกติมักมีดาบขัดหลังติดตัวไปด้วยเสมอ รู้ว่าเกิดเรื่องร้ายขึ้นแน่ เลยชักดาบออกมาพุ่งทะยานขึ้นไปบนบ้าน ส่วนยายสอยช่วยประคองกลอยใจที่ล้มลงหน้ามืด ต้องช่วยหายามาให้ดม
ยังสาวจังแท้เอ็งจะเป็นลมง่ายๆทำไมวะ
ยายจ๋า พี่ละเมียดตายแล้ว
วะเอ็งว่าอะไรนะ นางรำเมียดตายแล้ว
ยายสอยตาเหลือก แล้วคนตายเพราะอะไร ไอ้หานบอกเมียเพิ่งเจ็บท้องตอนเย็น ไม่น่าด่วนขาดใจตายง่ายเพียงนี้ ข้างบนบ้านเกิดเสียงดังตึงตัง ข้าวของล้มแตกหักเสียหาย มีเพียงตะเกียงกระป๋องดวงเดียว จึงดูสลัวสลัว คนข้างล่างจึงเห็นเพียงเงาร่างของไอ้หานอาละวาดฟาดฟัน ไหนจะร้องโวกเวกโวยวาย เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ว่องไวมาก หลบหลีกคมดาบได้ทั้งหมด ก่อนที่สิ่งนั้นจะพุ่งออกมาทางหน้าต่าง ไวเกินกว่าคนข้างล่างจะมองออก มันคืออะไร เห็นแต่เพียงลำแสงสีเขียวเรืองๆ ลอยฉวัดเฉวียนไปทางป่าละเมาะหลังบ้านจนหายลับตาไป ไอ้หานติดตามลงมา ถ้ากระโดดได้คงกระโดดไปแล้ว เพราะบ้านใต้ถุนยกสูงเอาเรื่อง ทำได้เพียงไต่บันไดขึ้นมา แล้วก็ฟาดฟันดาบกับไม้แถวนั้นเพื่อระบายโทสะ เมื่อรู้ว่าติดตามยังไงก็คงไม่ทัน กูจะฆ่ามึงให้ได้ อีผีกระสือ ไอ้หานทิ้งตัวลงไปแผ่หลา คลุกดินคลุกฝุ่น แม้ไม่ได้ร้องไห้ แต่น้ำเสียงสั่นเครือ
มันเกิดอะไรขึ้นไอ้ฮัทใจเย็นบอกข้า
ผีกระสือ มันฆ่าเมียฉันแล้วยายสอย ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยไอ้หานบอกบนน้ำเสียงสะอื้น ความมืดเวลานี้จึงไม่เห็นน้ำตาของผู้ชาย ตอนที่บุกขึ้นไปบนบ้านมันก็สายเสียแล้ว เมื่อละเมียดเมียรักนอนตายอย่างอนาถหน้าท้องถูกชำแหละจากคมเขี้ยว ภาพนั้นทำให้เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา จนแล้วจนรอดไม่อาจแก้แค้นได้ฆาตกรหนีหายไปอย่างลอยนวล ยายสอยขึ้นไปดูศพแล้วแกพาแข้งขาเหี่ยวสั่นผลับๆไต่บันไดลงมา
ข้าเหรอ ต้องเป็นมันแน่
ยาย บอกข้าเร็ว ข้าจะตามไปฆ่ามัน ไอ้หานลุกพรวดขึ้นมาถือดาบใหญ่อีกครั้ง
ยังบอกไม่ได้ ยังจับไม่มั่นคันไม่ตาย แต่ข้ามั่นใจ คราวนี้แหละมีคนตายข้าจะพาชาวบ้านไปที่บ้านมัน ไปดูร่างไร้หัวประจานให้ชาวบ้านรู้ ใครกันแน่เป็นกระสือ เอ็งไม่ต้องตามมานะ รอฟังข่าวพรุ่งนี้แล้วกัน
ยายสอยพยักหน้าลงด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แกเอ็นดูละเมียดเหมือนลูกหลานเป็นคนทำคลอดมาเองกับมือกว่าจะโตเป็นสาว มีผัวและกำลังจะมีลูกแต่มีอันเป็นไปเสียก่อน เรื่องกระสือยายรู้อะไรดีๆมาก่อนแล้วใครเป็นผู้ต้องสงสัย ติดอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านยังไม่เชื่อ อาจเพราะเป็นญาติกัน เลยอิดเอื้อนจะติดตามเอาความจริง คอยดูนะคืนนี้เป็นไงเป็นกันแกเองก็มีครูมีวิชาดีเหมือนกัน จะต้องจับให้มั่นคั้นให้ตายอีนางกระสือ ถอนงอกผู้ใหญ่บ้านเสียให้เข็ด ยายสอยพูดประโยคสุดท้ายให้อดทน พรุ่งนี้รอฟังข่าวดีได้เลย แล้วร่างเหี่ยวก็ถือตะกร้าใส่เครื่องมือทำคลอดที่ไม่อาจได้ใช้งาน เดินดุ่มๆหายลับไปในความมืดตรงดิ่งไปที่บ้านผู้ต้องสงสัย รุ่งเช้าชาวบ้านนำมาโดยผู้ใหญ่ได้มาถึงบ้านที่เกิดเหตุมาเห็นสภาพศพแล้วพากันผะอืดผะอมไปตามกัน ศพโดนทึงราวกับถูกสัตว์ร้ายกัด ผู้ใหญ่กับลูกบ้านอีกหลายคนต่างเข้ามาแสดงความเห็นอกเห็นใจไอ้หานกันทั่วหน้าเพราะเหตุการณ์อันชวนสยดสยองคราวนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรก แต่มันเกิดขึ้นทุกคืนวันพระข้างแรม จนชาวบ้านพากันหวาดผวา ที่ทนไม่ได้โยกย้ายไปอยู่หมู่บ้านอื่นก็หลายครอบครัว ผู้ใหญ่ ละเมียดเมียฉันถูกกระสือฆ่าตายอย่างทารุณ บอกฉันหน่อย ใครกันที่เป็นกระสือ ฉันจะไปฆ่ามัน จากที่ดูซึมเศร้าหานเริ่มจะคลั่งขึ้นมาอีกครั้ง ใจะเย็นก่อนนะเอง ข้าเองไม่นิ่งนอนใจ หาหมอผีต่างบ้านมาช่วยแล้ว ตอนนี้เขากำลังตามสืบกันอยู่ หมอผีก็บอกกระสือตนนี้เป็นคนมีอาคมขลัง เพ่งในนิมิตแล้วมันมืดมัว มองอะไรๆได้ไม่ชัด ที่แน่ๆ มันไม่ใช่กระสือเชื้อ แต่เป็นกระสือมาจากผู้มีอาคมโดยตรง พอทำผิดครูของเลยเข้าตัว กลายเป็นกระสือเที่ยวออกฆ่าคนกับสัตว์เลี้ยง ผู้ใหญ่มีท่าทีหนักใจเอามาก การตายของนางละเมียดไม่แคล้วกระสือเป็นฆาตกรเหมือนศพก่อนๆแต่เรื่องนี้นำไปรายงานคนของทางการไม่มีใครเชื่อเขาจะหาว่างมงาย แกจะไม่ได้รับความเชื่อถือจำเป็นต้องลงความเห็นว่าถูกสัตว์ร้ายกัดตายหรือตายด้วยโรคปัจจุบันและเผอิญมีสัตว์มากัดแทะศพ ผู้ใหญ่บ้านกำลังคิดหนัก ว่ากันว่าผู้ที่เป็นกระสือนั้นมักบูชาไสยศาสตร์มนต์ดำ หรือเดรัจฉานวิชาแต่ทำผิดข้อห้ามจนกลายเป็นกระสือ วิญญาณร้ายได้หยั่งรากลึกในขั้นวิญญาณหรือกายทิพย์สามารถบังคับกายหยาบให้แปรสภาพไปจากปกติรวมทั้งถอดหัวกับอวัยวะออกจากร่างกาย สามารถลอยตัวในอากาศ เมื่อร่างกายถูกวิญญาณร้ายบังคับให้ทำในสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้ เท่ากับว่าร่างกายนั้นหมดสิ้นความเป็นมนุษย์การจะปราบกระสือไม่สามารถไล่ผีออกจากร่างคนได้เหมือนไล่ผีชนิดอื่นมีแต่ต้องกำจัดไปพร้อมกับร่างของมัน หรือก็คือฆ่าคนคนนั้นไปด้วย พวกข้างล่างกำลังสารวนต่อโลงพอเสร็จแล้วนำขึ้นมาบนบ้านเอาศพใส่โลงญาติจะให้นำไปทำพิธีในวัดหรือนำไปฝังพวกนี้จะเป็นแรงงานช่วยแบกหามให้ ไม่ต้องเอาศพเมียข้าไปไหนทั้งนั้น มันต้องอยู่กับข้าที่นี่ ไอ้หานผุดขึ้นยืนตาขวาง เฮ้ย นี่มันศพผีตายทั้งกลมนะเว้ย เพื่อนฝูงทั้งนั้นเข้ามาช่วยพูดไอ้หานไม่รับฟังยืนยันไม่ให้เอาศพไปไหน พี่หาน ทำใจเถอะนะ ไหนๆคนก็ตายไปแล้ว กลอยใจเข้ามาช่วยพูดเข้าใจพี่ชายรักพี่สะใภ้มากแต่ศพต้องนำไปทำตามพิธีให้เรียบร้อย พี่ทำใจไม่ได้กลอยเอ้ย ขอพี่อยู่คนเดียวเถอะ หานผ่อนน้ำเสียงลงหันไปนั่งกอดลงซึมเศร้าลงไปอีก อ้าว ทำไมมาทำแบบนี้ล่ะไม่ทำพิธีวิญญาณแม่ละเมียดจะไม่สงบสุขนะ แต่ละคนถามกันไปมาบ้างซุบซิบกันไอ้หานถ้าจะบ้า จะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะผู้ใหญ่ ชาวบ้านใช้เรือผ่านท่าหน้าบ้านไปมา ถ้ามีศพผีตายทั้งกลมอยู่ด้วยใครมันจะกล้าผ่านมาทางนี้ ชาวบ้านอาวุโสคนหนึ่งเหมือนเป็นตัวแทนพูดขึ้น ฉันไม่ทำอะไรทั้งนั้น หานตะเบงเสียงขัดมาอีก อ้าวไอ้หาน เอ็งจะแหกประเพณีไม่ได้นะเว้ย ใครเขาเก็บศพไว้ในบ้านกัน ฉันแค่ขออยู่กับเมียไม่ได้หรือไง ไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนประเพณี พอถึงเวลา ฉันจะจัดการกับศพเอง เออตามใจสิเมียเองนี่วะ เสียงใครคนหนึ่งประชด บรรยากาศหนักขึ้นทุกทีไม่มีใครขัดไอ้หานได้ แม้ผู้ใหญ่เองที่มองดาบใกล้มือไอ้หานถ้าเกิดมันคลุ้มคลั่งขึ้นมาจะยุ่งไอ้นี่มันขึ้นชื่อนิสัยบ้าบิ่นมุทะลุละที่หนึ่ง ไม่เคยกลัวเกรงใคร น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือไปขวางผู้ใหญ่เห็นจะไม่บังคับ เรื่องยุ่งๆทางนี้ไม่ทันได้สาสางผู้ใหญ่ไม่ทันอ้าปากพูดมีคนมาตามอีกน้ำเสียงตื่นตกใจ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เกิดเรื่องอีกแล้ว มันเรื่องอะไรของเองวะไอ้ขม ยายสอย ยายสอยหมอตำแยแกตายแล้ว ชายคนนั้นรายงานน้ำเสียงปนหอบ เช้านี้มีคนไปพบศพยายสอยนอนตายใต้บันไดบ้าน แกคอหักตายคาที่ ขอให้ผู้ใหญ่ไปดูด้วย บ้านเรามันเกิดกลียุคอะไรขึ้นมา คนนั้นตาย เดี๋ยวคนนี้ก็ตาย เส้นผมบนหัวผู้ใหญ่จะงอกหมดหัวก็คราวนี้ กับเรื่องร้ายที่ประดาประดังเข้ามาพร้อมกันแกสั่งให้เจ้าคนนั้นนำไปพวกคนหนุ่มๆรอแบกโลงเลยผละตามไปกันหมด แม่กลอยใจออกปากจะขออยู่ด้วยเรื่องจะกลัวผีพี่สะใภ้ไม่มีในหัว แต่พี่ชายก็ไล่ให้กลับไปอยู่ดีในเมื่อออกเรือนไปแล้วมีผัวก็ต้องไปอยู่กับผัว ไม่นานทุกคนก็จากไป รังรักกลายเป็นรังร้าง ไอ้หานนั่งกระดกเหล้าข้างโลงเคล้ากลิ่นศพที่แรงขึ้นทุกที มืออีกข้างกุมดาบไว้มั่นด้วยหวังลึกๆกระสือชอบเสพของเน่าคืนนี้จะต้องย้อนกลับมากินศพ คราวนี้ล่ะ จะได้ชำระแค้น แต่จนแล้วจนรอดในราตรีนั้นก็ผ่านไปอย่างไร้ความหมาย ข่าวเรื่องไอ้หานไม่ยอมให้ทำศพเมียแพร่สะพัดไปทั้งหมู่บ้าน บ้านหลังนั้นจึงไม่มีใครย่างกรายเข้าไปใกล้ บางครั้งจำเป็นต้องพายเรือผ่านหน้าบ้าน พอได้กลิ่นศพเหม็นตลบ ยังต้องรีบจ้ำอ้าวพายเรือไปให้พ้นไวๆ ย้อนมาที่ผู้ใหญ่บ้านกำลังตรวจดูศพยายสอย ชาวบ้านก็เข้ามามุงดูผู้ใหญ่สั่งให้ไปตามคนข้างบ้านมาสอบปากคำให้หมดมีสองคนที่ผิดแปลก คือจนป่านนี้ยังไม่ออกมาทั้งที่เกิดเรื่องร้าย คือตาสิงห์กับคุณนายประยง ตาสิงห์เป็นคู่หูกินเหล้ากับไอ้บุญทิ้ง เช้านี้ยังไม่ส่างเมาดี พอมาเห็นศพยายสอยก็แทบจะเป็นลมให้ปากคำอะไรก็ไม่รู้เรื่อง คุณนายประยงระยะหลังสุขภาพไม่ค่อยดี นอนซมอยู่แต่ในบ้าน จะออกนอกบ้านทีต้องหาผ้ามาคลุมหัวคลุมไหล่ งานการทั้งหมดให้หลานจัดการ เป็นคนประวัติดีก่อนหน้านั้นเป็นคนชอบเข้าวัดเข้าวาชอบทำบุญ มีฐานะดีเข้าขั้นมีไร่มีนาให้คนเช่า จึงเป็นที่นับหน้าถือตาของชาวบ้านพอสมควร แม่ผู้ใหญ่บ้านยังต้องเกรงใจ การสอบปากคำยังไม่จบ ยังมีคนในบ้านของยายสอยชื่อไอ้บุญทิ้ง ยายสอยรับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม เจ้าคนนี้3 วันดี4 วันเมา ภายหลังจากเมียตาย พอถามอะไรไปก็ตอบไม่ได้เหมือนตาสิงห์ ผู้ใหญ่บ้านถามย้ำหลายครั้งจนระอา มันส่ายหน้าแล้วลงไปนอนแผ่หลาคลุกฝุ่นด้วยยังไม่ส่างเมา ยายตายทั้งคนยังไม่รู้เรื่อง เฮ้อ อย่าไปถามมันเลยพ่อผู้ใหญ่ ไอ้บุญทิ้ง เสียแรงยายสอยเก็บมาเลี้ยง มันไม่สำนึกบุญคุณเลย เลี้ยงหมายังจะดีสักกว่า ชาวบ้านคนหนึ่งร้องขึ้น ได้เห็นว่าสอบปากคำไปก็ไม่ได้อะไร ผู้ใหญ่เองยืนมองร่างเจ้าขี้เมาอย่างสมเพช
แล้ว ตกลงยายสวย ตายได้ยังไง
ตาสิงห์กำลังส่างเมาถามขึ้น ก็ตกบันไดคอหักไง ไม่เห็นเหรอ ผู้ใหญ่ยิ้มและส่ายหน้า ตาสิงห์ก็อีกคน แก่แล้วไม่ทำตัวให้คนนับถือ
ไม่ใช่ ข้าหมายถึง ทำไมยายสวย ถึงตกลงมาคอหักได้ ถึงจะแก่แต่ก็เดินเหินปกตินะ ไม่พลัดตกลงมาง่ายๆนอกจากจะมีใครไปทำให้ตกลงมา
แล้วตาสิงห์ก็หันมาใช้สายตาจ้องเค้นคุณนายประยง ถามเมื่อคืนได้รู้เห็นอะไรบ้าง แล้วข้าจะเห็นอะไรได้ กลางคืนข้าสายตาไม่ดี คุณนายประยงตอบน้ำเสียงอ้อมแอมไม่ยอมมองหน้า
พอพอไม่ต้องไปเค้นถามคุณนายแกหรอก เรื่องนี้ข้าตัดสินแล้ว ยายสอยตกบันไดลงมาตายเอง ไม่มีใครทำแกทั้งนั้น
ผู้ใหญ่ตัดสินคดีเป็นอันเสร็จสิ้น ส่วนคุณนายเป็นคนดีมีศีลธรรม ไม่มีอะไรต้องไปสอบปากคำแกหรอก ไอ้หานเพิ่งมาถึงกำลังต้องการคำตอบจากยายสอย ใครเป็นกระสือกันแน่ พอมาเห็นศพแทบเข่าทรุด เห็นกันอยู่หลัดๆเมื่อคืน แกไม่น่าด่วนตายจาก ขณะที่ชาวบ้านช่วยกันย้ายศพยายสอยไปที่วัด มีผู้ใหญ่บ้านรับเป็นเจ้าภาพ ด้วยตลอดชีวิตยายทำคุณกับคนไว้มาก จึงมีชาวบ้านมาช่วยกันมากมาย ลูกบุญธรรมอย่างไอ้บุญทิ้งไม่ต้องทำอะไร และไม่มีใครคาดหวังอะไรจากคนขี้เมา
โธ่ ยายสอยตายแล้ว ข้าจะรู้ได้ยังไง ใครมันคือกระสือที่ฆ่าเมียข้า
ไอ้หานร้องโอดครวญ
ไอ้หานเองต้องถามข้าสิ ข้าเห็นมัน กระสือคือนางคุณนายประยง
ตาสิงห์ อย่าพูดมั่วๆนะ แม้แต่ไอ้หานยังรู้สึกคลางแคลงใจ
เชื่อแกเถอะ เมื่อคืนข้ากับตาสิงห์นั่งกินเหล้าอยู่บนแคร่หน้าบ้าน เห็นมากับตา
บุญทิ้งที่เห็นนอนเมาอยู่ ยันตัวลุกขึ้นมา หัวหูมีแต่ฝุ่นด้วยส่างเมานานแล้ว ดวงตาคู่นั้นคมกล้าด้วยไฟแค้นในใจกำลังลุกโชน อดีตเป็นนักเลงโตคนหนึ่ง ไม่เคยกลัวเกรงใคร พอมีเมียถึงเก็บเขี้ยวเล็บ หลังจากเมียตายก็ปล่อยตัว ดื่มเหล้าจนร่างกายโทรมเหมือนผีดิบ
พี่ทิ้งอย่ามายุ่ง ไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่นับถือ
อดีตสองคนนี้เคยนับถือกันตามประสานักเลงรุ่นพี่รุ่นน้อง
ข้าไม่แย่ไปกว่าไอ้คนที่นอนกอดศพอย่างเองหรอก
ถึงเมาแต่บุญทิ้งรู้เรื่องราวในหมู่บ้านทั้งหมด พอเจอพูดจับจ้วงเข้า เหมือนเอาน้ำมันไปราดกองไฟ ไอ้หานถกแขนเสื้อขึ้นจะปรีไปเอาเรื่อง เฮ้ย พูดหมาๆแบบนี้ มาต่อยกันเลยวะ มึงเข้ามา ไอ้หานไม่ทันได้ง้างหมัดโดนบุญทิ้งต่อยโครมจนหน้าสะบัด ด้วยรูปร่างสูงใหญ่พอฟัด แล้วกระชากคอเสื้อขึ้นมาตะคอกใส่หน้า เมียของบุญทิ้งก็ตายก่อนหน้าเพราะถูกกระสือฆ่าจนมันต้องเมาไม้เพื่อดับความแค้นใจและเศร้าใจตายลักษณะเดียวกับเมียไอ้หาน คือถูกกระสือลงกินขนาดท้องใกล้คลอด ไอ้หานถมน้ำลายปนเลือดแล้วต่อยคืนเข้าลำตัว แต่แกร่งกว่าไม่ว่าชั้นเชิงหมัดมวยหรือเชิงดาบไอ้บุญทิ้งเหนือกว่ามานานแล้ว มึงต้องฟังกูไอ้หาน ถ้ามึงอยากแก้แค้น จับผิดทิ้ง ฉันฟังแล้ว คนบ้ามาเจอคนบ้ากว่าเลยต้องยอม เราไปคุยกันที่อื่นเถอะ แถวนี้ มีหูตาคนอื่น ข้าเกรงคนของนางคุณนายจะมาเห็นเข้า สารรูปของไอ้หานกับบุญทิ้งโทรมเหมือนผีดิบ กอดคอกันไปทางหลังวัด มีตาสิงเดินโซเซตามไปอีกคน ชาวบ้านพบเห็นมีแต่หลีกหลบ สมัยก่อนทั้งสองคนเป็นนักเลงหัวไม้มักมีเรื่องตีรันฟันแทงกับอริ มาตอนนี้เป็นขี้เมาหยำเปใครก็ไม่อยากยุ่งด้วย เว้นแต่ตาสิงที่เมาเป็นอาจินใครมีเหล้าให้ดื่มแกครบหมด เมื่อคืนบุญทิ้งกับตาสิงนั่งดื่มเหล้าที่แคร่หน้าบ้าน เป็นพยานรู้เห็นดวงไฟกระสือเข้าออกบ้านคุณนายประยง ระยะหลังมานี้เห็นไฟกระสือถี่ขึ้นต่อมาก็มีข่าวคนและสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้านตายบ่อยครั้งแม้ทั้งสองคนจะรู้แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณนายเลี้ยงนักเลงไว้คุ้มกันหลายคน ผู้ใหญ่บ้านก็ญาติกับคุณนายมีแต่ออกหน้าปกป้องให้ พี่ทิ้งมั่นใจแค่ไหน คุณนายประยงเป็นกระสือ ไอ้หานเปิดคำถามแรก มั่นใจสิ ก็ฆ่าคนบ้านใกล้ เห็นมากับตาหลายครั้งแล้ว อาศัยว่าเมา มันเลยชะล่าใจไม่ระวังคนทางนี้ บุญทิ้งสาธยายออกมาไม่ปิดบัง คนที่รู้ตื้นลึกของคุณนายประยงดีกว่าใครคือยายสอย สมัยที่สองคนนี้ยังสาวได้เรียนมนต์จากครูคนเดียวกัน คือป้าของประยงนั่นเอง นางสอยไปฝากตัวขอเรียนมาเล็กน้อยต่อมาได้ใช้คาถาอาคมที่ร่ำเรียนมาช่วยเหลือหญิงคลอดลูก ต่างกับประยงภาคเพียรศึกษาศาสตร์ด้านนี้ต่อไป หมดภูมิรู้ของครูคนนี้ก็ไปศึกษาจากอีกครูไปในหลายสำนัก ส่วนใหญ่เน้นไปในสายดำ แม่ครูคนแรกคือป้ายังออกปากเตือนให้ระวังจะถลำลึก เมื่อทั้งสองคนต่างสูงวัยประยงได้ย้ายกลับมาบ้านเกิดอย่างภูมิฐาน มั่งคั่งด้วยเงินทองชอบทำบุญทำทานสร้างวัดจนมีสถานะให้เรียกขานใหม่ว่าคุณนาย ผู้ใหญ่บ้านที่เป็นญาติกันพลอยได้หน้า เที่ยวบอกใครต่อใครคุณนายทำมาค้าขายถิ่นอื่นนาน จึงได้ย้ายกลับมาตอนแก่ แต่ยายสอยไม่เชื่อจะเป็นคนทำสัมมาอาชีพตามที่อวดอ้าง ด้วยความที่เรือนใกล้กันมักเห็นมีคนต่างถิ่นเข้าออกเป็นที่น่าสงสัย ไหนจะเลี้ยงนักเลงไว้คุ้มกัน ครั้งหนึ่งได้ตามไปดูถึงบ้านถึงได้รู้เห็นว่าเป็นพวกทำคุณไสยมนต์ดำเดรัจฉานวิชา แยกผัวแยกเมียชาวบ้าน แลกกับอามิสสินจ้าง สำนักของแม่หมอเลี้ยงนักเลงไว้หลายคน ได้ส่งคนมาข่มขู่ยายสอยไม่ให้พูดมาก ตอนนั้นฤดูดำนาบุญทิ้งกับเมียเป็นนอนเฝ้าเถียงนายังไม่กลับ กระทั่งเมียท้องแก่ใกล้คลอด จึงได้พากลับมานอนบ้าน แม่บุญธรรมถึงได้รู้เรื่องเข้า บุญทิ้งได้บุกไปเอาเรื่องจนวิวาทกับนักเลงคุ้มกัน ทำท่าจะบานปลายไปกันใหญ่ ผู้ใหญ่ได้มาห้ามไว้ รวมทั้งยายสอยช่วยห้ามอีกเสียง ด้วยจนใจไม่มีหลักฐานเอาผิดเขาได้ ไปบอกใครเขาจะเชื่อ ด้วยต่างมองแง่มุมเดียว คือยายสอยอิจฉาคุณนายประยงคอยหาเรื่องว่าให้เสียหาย รวมทั้งอดีตของบุญทิ้งเป็นนักเลงชาวบ้านยิ่งชังขี้หน้า ไม่นานคนข้างบ้านมักได้เห็นแสงกระสือลอยออกมาจากสำนักของแม่หมอประยง ยายสอยเคยบอกผู้ใหญ่ให้มาติดตามดู ยายไม่บอกใครเป็นกระสือให้มาดูเองแต่ผู้ใหญ่มองเจตนายายสอยผิด หาว่าจ้องให้ร้ายคุณนายประยง ยายสอยจึงถอดใจในเมื่อผู้ใหญ่กับคุณนายประยงเป็นญาติกัน ได้แต่ปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมัน